หลักๆเลยคือเราต้องการโรงจอดรถนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสอบถามลูกค้าก่อนครับว่าลูกค้ามีความต้องการจอดรถที่จำนวนกี่คันนะครับ โดยปกติผมจะเฉลี่ยก็คือรถ 1 คันควรจะใช้พื้นที่ความกว้างอยู่ที่2เมตร50สำหรับตัวหน้าบาน แล้วจะใช้พื้นที่ซ้ายขวาและด้านบนนะครับสำหรับการยึด support ราว support จากด้านหลังเข้าไป โดยปกติครับผมจะขอจอด 1 คันเนี่ยขอพื้นที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ2คันก็คูณ 2 ก็อยู่ที่ 6 เมตรนะครับหรือแม้แต่จอด 3 คัน 8 เมตร 7 เมตร สามารถผลิตให้ได้ครับ เล็กกว่านั้นได้ครับ เพราะว่าทุกบานของเราทุกออเดอร์ของเราครับ customize ผลิต 100%จากโรงงานเยอรมันครับ ปรับเปลี่ยนได้ครับ เรามีทั้งรูปแบบเป็น micrograin decograin decoragrain นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบเรียบหรู modern รูปแบบสีที่หลากหลาย รวมถึงรูปแบบ pattern ลายไม้นะครับ สามารถเลือกเป็นตัวอะคริลิกใสหรือว่าโซนที่เป็นเหล็กทึบทั้งหมดก็ได้ครับ ไม่ใช่กระจกครับ เป็นอะคริลิกใส 2 ชั้นนะครับ คอนเซปต์ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเหมือนหน้าต่างเครื่องบินนะครับ ก็คือเราต้องการความหยุ่นที่ส่งผลต่อความแข็งแรง ถ้าเกิดเวลาเขาแตกอะครับเขาจะไม่แตกเขาจะเหนียว เขาจะเจาะออกมาเป็นลักษณะที่เป็นเหมือน elastic ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นกระจกทั่วไปเนี่ยเวลาแตกอาจจะแตกมาเป็นเม็ดข้าวโพดหรือชิ้นเล็กๆ ซึ่งส่งผลให้โจรกรรมเนี่ยสามารถเอาตัวลอดเข้ามาตามช่องนั้นได้ ซึ่งของเราครับพิสูจน์แล้วว่าโจรนี่ไม่สามารถทำการโจรกรรมได้100%ครับ เลือกได้เลยครับ จะเลือกเป็นทึบหมดใสหมด ทึบ 1 ช่องใสหมด หรือว่าทึบหมดใส 1 ช่องก็สามารถทำได้ครับ เล่นชั้นบนชั้นล่าง row 1 row 2สามารถทำได้หมดครับ เพราะว่าทุกบานคือ customize ครับผม